หม้อก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องมาเด้อเชิญเลย
อืมมันยามเฮ็ดกินจั่งซี้เฮ็ดดีดีเด้อแม่บัดยามผัวเลิกงานมาหาแนวกินก็บ่มีได้มาเฮ็ดกับข้าว
บดบบบบบบ
ไปเฮ็ดไว้ให้เราตัว
กินเอา
กูบอกแต่งไว้ให้เขากิน
อัน
เฮ็ดหยังเอาแต่งเข้าไปให้ผัวแล้วก็จังกิน
แต่รู้ตนเนาะสูมานี่ก็หากินเอง
เลิกงานมา มาเฮ็ดกับข้าวสู่เมียสู่ลูกกินมาขึ้นมาลูกกุ้งขัว
ตัวยังเฮ็ดจังซั้นเตรียมไว้ให้เรากินแหน่
หม้อก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย สั่งเขาสิแต่งเข้าไปโลดบ่ยามใดก็ได้
บ่ยากดอกมัน
ฮู้อยู่ว่ามันบ่ยาก
โอ้ยบ่ยากแล้วนะบ่ได้กิน
ไปกินก็เลยบ้านเป็นไปบ้านตัวประธานชุมชนคนใหม่ก็เลยว่า
ใส่ไว้เห็นอันนั้นอยู่ไหมแนวขีบหนาไหมเอ็ดนะ
กูว่าแล้ว โอ้โหไว้ให้ก๋วยเตี๋ยวกูบ่ออกมาเลยเด้
สมน้ำหนามึงเนี่ย
โอ้จักว่ะ
ผู้ใดบอกเขาไปในเฮียนอันนึงนะ
คีบแล้วก็ไปคีบแนวกินบัดนี้
ล่างเอามันก็ขีบขี่ม้าดอกตี
นี่ลวกแล้วก็ใส่ซ้ำนี่เลยดอกเดี๋ยวเที่ยงเขาก็ได้ไปนี่เราก่อนมาเขาก็ได้หนีดอก
โทษได้แย่ อืม
ฮะ
เราก็ยายแหม่มมาสินอนเรียกเราปลาอยากไป
เที่ยงมาเติมกูแต่สิไปวัดแล้วเลยบ่อยากโทรเอิ้นเพิ่นน่ะนะแล้วก็สิได้แตกมา
ผู้ใด
ยายแหม่มอืมแล้วก็สิได้แต่เขาสิไปวัดอยู่แม่แม่
โม่กัน ไปวัดอยู่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเลย
เออ
ฮะ
ไปเราไปนำกันได้
มันรู้หมองเรา
ไผสิไปวัดแก
บ่เอารถลงไป
เอาทานน้องบอลไหม
อ๋อสิไปหาปู่นี่
เออ
ก็บอกมอเตอร์ไซค์ไป
จากลูก
บัดนี้หาปู่โอ้ไอ้บอลอยากไปนำซื่อบ่
อืม
ไอ้ยวนเจ้าโทรถามปู่ดูล่ะปู่อยู่
อ๋อ
น้องชายบ่ได้ไป
บ่
ปู่บ่หนีดอกปู่อยู่หั่นล่ะ
เออเดี๋ยวบอลมาก่อนเฮายังไปแล้วบ่ไปใส่ดอก
ฮะ
ปู่แล้วสิไปไสกูบอกคันเราอยู่ไปปู่จะหนีเด้อ
เออ
เออ
ไอ้ยวน
โทรศัพท์เพิ่นเป็นอีทานน่ะนะไอ้หยัง
เบิ่งมือไอ้ยวนข่อยมือนั้นมันเปียกน้ำข่อยแก้ออกแม่
เอาออกแล้วค่อย
เปียกก็เซ็ตเอาตัวจัง
แก้
ค่อยหนหวย
ซี่ก็แล้ว
ใหญ่บัดนี้ก็ฝันว่าผีไล่ข่อยข่อยแล้วมามัดต่อไป
โอ้สมควร
บ่แม่ใส่แล้วเป็นคน
โอ้อีหลีได้แก่
จิตอ่อน
ฝันว่าจั่งใดอีหล่าฝันดีบ่
เออ ฝันดีแล้วฝัน
อันดี
เป็นจั่งใดงั้น
ว่าเขาเจ้าเอาป่านี่มีแต่ตัวใหญ่ๆมาให้เฮา
เอ้า
แต่ว่าบ่รู้ว่าสิฝันแม่นหรือบ่
เออแล้วไป
แต่ว่าฝันอีหลี
เออ
ไปซิมหมอดูแก
เรียบแล้ว
จับแล้วบ่ซิมแล้วบ่
เอายายติ๋วอยู่ไสบัดยามแต่โอนี่เห็นแล้ว
ปูใส่บักอโลทำไม
โทรหาเพิ่นอยู่บ่โทรหาแม่ติ๋วอยู่บ่
ตำสิคะมาเนี่ยเขาสิตำให้ยาย
บ่ข้อยตำเองก็ได้ข้อยซอยจักอย่างไง
โอเคค่ะ
อืม
ห่วย
<laughs> ก็เห็นเจ้าเฮ็ดบ่ได้นะข้าเจ้าสายบ่ว่าง
เฮ็ดได้
ค่อยมาเปลี่ยน
สายบ่ว่างแม่
นั่นเด้
ว่างแล้วว่างแล้ว
ติ
ยายย้วนจักว่าเหลียวเบิ่งหยังว่าสายบ่ว่าง
ฮะ
สี่เลย
บ่พอดีแล้วบ่
สุดยอดเลย
ไอ้ย้อนเฮาเปิดขายบ่ใหญ่เจ้าเป็นนั่น
แต่ก็น่าไปว่า โอ้ยกูย่านขายได้แต่มื้อแรกมื้อสองกูได้เก็บเก็บน้ำก้นอีหลาย
<laughs> มื้อแรกก็ได้ได้เฮากินนี่นะ
เออเออ
แห่งหารถแกไปบ่มี
อืม
แต่กูจะแก้ไปลง
แกไปลงน้ำอีหลายตีกันอีหลายต้น
โทรหาไผเดี๋ยวนี้
ตำแหลกๆโลดยาย
หา
ยายตำแหลกๆโลดยาย
พู้นทางนั่นไปหนองสวรรค์ อยู่บ้านหนองสวรรค์พอดี
ต้องหายายติ๋ว
อยู่ศาลา อยู่ต้นไม้ใหญ่
แบ่งเข้าไปไว้ให้ผัวเด้อใส่หม้อใส่แม่ไปให้เขาเลยเส้นเส้นนั้นบ่พอเราไปหาใหม่
มาเร็ว โอ้เพิ่นบ่รับ
ซุ่มแล้ว
ก็ได้
เพิ่นประชุมแม่
ประชุม
เพิ่นโอ้เพิ่นประชุมแล้วไป
เพิ่นประชุม จ้า
เส้นเราหาใหม่ก็ได้บ่พอ
กันแล้วกันแล้วตัดตั้งแต่แสดงว่าแล้วประชุม
อืม
อืม
ประชุมจักหน่อยแล้วก็โทรกลับกันเราบ่รับจักหน่อยแล้วก็โทรกลับ
เอาหม้อน้อยมาตักไปเขาไปไว้ให้เขามามันได้อุ่นกินบักมันไปเฮ็ดไก่พู้นลูกมันหากินได้อยู่ผักมีก็เตรียมเข้าไปใส่ถุงใส่
บอกใครเดี๋ยวนี้
บอกอีมันมีผัว
โอ้
บอกว่ามันมีผัว
อีมันมีผัว
เออ
อีเด็กก็มีผัวอยู่มันคือบ่ยากนะผัวมันมา
หม้อเราเด้หม้อน้อยเราไปไส
ผัวบ่อยู่แม่ คันผัวอยู่ก็ยากนำคือกันนั่นล่ะ
ติ
เออ
เราบ่ได้มาเล่นน้ำยาแล้วต้องเฮ็ดกับข้าว
โอ้
อืม
กับน้ำอยู่คนเดียว
เออ
บ่หนูบ่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่าหนูเป็นลูกมือ
หม้อ
โอ้
ผัวเป็นผู้เฮ็ด
ก๋วยเตี๋ยว
คือกันกับจุ๊บแจก
จ้า เพราะว่าหนูเฮ็ดกับข้าวบ่
จุ๊บแจกก็เป็นลูกมือเด้
แกเอาถุงออกมานำเด้อสิได้ใส่ผักให้
แซ่บ หนูเฮ็ดกับข้าวนั่นหมาบ่แดกเฮ็ดบ่เป็นแม่
บ่ <laughs> แต่งไปไว้ให้มันกินมันมามันยังได้สร้างกินอยู่
ผัวว่าสิเฮ็ดเองดอก จัดการเรื่องนั้นมัน
อุ้ยกระเทียม
คันบ่เฮ็ดกินก็แล้วแต่หนูว่าจั่งซี้
สุดยอดเลยกระเทียม
เพราะว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
เอ้ยคือไปมุดน้ำพ้อกันเถอะล่ะวะ
จักแม่ โอ
โอ้โอ๊
้
ย
นั่นแหละสายนิ่งสายแน่นเพิ่นว่า
เออ
แม่นอยู่ยาย
สายนิ่งสายแน่นคันบ่แม่นคู่กันบ่ได้อยู่นำกันเด้ไส
เนาะ
คู่บุญคู่
อืม
บารมีก็มีคู่กรรมคู่เวรก็มียาย
แม่น คันบ่แม่นคู่กันก็บ่ได้อยู่นำกันเดะ
แต่ว่าคันแบบจั่งใดล่ะก็แม่ตั้งแต่เอากันมาบ่ผิดกันจักเที่ย
อืมบ่แม่นเดะผิดเด้อมื้ออื่น
แม่นี่เด้ตายหนีจากกันซื่อๆ
ฮะ
<laughs> โทรไปผิดเลยมื้ออื่น
เออหนูก็ว่าจั่งซั้นล่ะเอื้อย
เสียชื่อเด้อมื้ออื่นโทรไปผิดเลยเด้อ
เออนั่นแหล้ว
<laughs> ห่าเลาว่า
เพราะว่าแบบว่า เขาให้เกียรติเรา เราให้เกียรติเขาแหมแม่
ไสไส ไส
มันก็เลยโอเค
ไส
อะไรจ๊ะ
ห่าเลาว่าเอายายสายเป็นหยังคือผิดกับข้อยยายย้วนบอก
<laughs> ไอ้ย้วนบอกคือว่าจั่งซี้ หูเอ้ย มึงเสีย
<laughs> มันสิเสียชื่อเดะบ้านเมืองก็ผิดกันสุดๆมึงบ่ผิดแหม
อืมแต่นี่ไปหน้าจักสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะแม่
ไปลวกเบิ่งแหมหม้อเราไปลวกเบิ่งดูหม้อเราอ่อนไป
แต่หลังมานี่โอ้ยเอื้อยมันบ่ทันเดือด เจ้าเบิ่งดูนั่นน่ะ
เดือดแล้วปานนั้น
โอ้ยบ่บ่
แช่ไว้เด้อ
ยังบอก
บ่เออ
ยังบอกหลานไผ่หลานชายจ้ะ
มันคือของอีหลายเดะ
บอกว่ายายน่ะแต่งงาน
ระวังอันขี้เถ้าเราสิบินเข้าไปในหม้อเราเดะ
บ่เคยบ่เคยผิดกันแหม
อืม
บ่เคยผิดกัน
แต่ว่าคันหนูสูนหนูก็สูนเดะแม่คันหนูสูนนี่มันสิลง
<laughs> ซุนแต่ว่าย่างหนีเออ
เออ
<laughs>
แม่นคือกันเลย
มันย่างหนีเออ มันย่างหนีหนูห่าลางเที่ยหนูนำไปคือไล่มึงสิฟังกูบ่หนูว่าจั่งซี้
เอามันก็ดีแล้วมันเป็น รู้จักความปานนั้น